ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ kaine นะครับ ที่มาพร้อมกับ kaine นี่แหละครับ โดยสกินนี้นะครับ สมมติคุณมีฮีโร่อยู่แล้วนะครับ คุณจะต้องซื้อนะครับ ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง หรือว่ากี่เหรียญไม่แน่ใจนะครับ แต่สมมติใครมีฮีโร่อยู่แล้วเนี่ย น่าจะได้หรือเปล่าวะ แล้วมันก็จะให้สกินแบทแมนเป็นสกิน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ตอนที่ผมแคปเนี่ยคือผมยังไม่ได้อัปเดต patch เลยนะครับกำลังอัปเดต patch อยู่ <laughs> นะตอนนี้นะครับ โดยสมมติคุณอยากได้สกินอันนี้เพิ่มนะครับ ต้องจ่ายเพิ่ม หนึ่งร้อย คูปองนะจะสามารถได้รับสกินนี้ไปเลยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าสกินที่มาเพิ่มนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชุดอย่างเดียว แต่ว่ามีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลย let's go ไป และนี่ก็คือสกินของ kaine นั่นเองนะครับ ดูหน้าตากันซะก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นจากสีแดงนะครับ เป็นสีม่วงๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะเรียกว่าย้อมแมวได้ไหมนะ แต่ว่าผมก็ก็สวยอยู่นะ เป็นแบบว่า โอ้โห ดูดิ เชดเดอร์หล่อเหลาเอากัน หน้าตาคล้ายๆทอนเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ ดูแล้วสัญลักษณ์บนหัวก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยนะครับ เออ มันก็เหมือนเป็นสีเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นสีที่สวยนะครับ เนี่ย skill หนึ่ง เนี่ยดูดิ เห็นปะนี่ skill สองปึ๊บ จากสีแดงให้เป็นสีม่วงนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็แตก โอ้ มีแตกตัวด้วยว่ะ เชดไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ นี่ ultimate skill นะครับ เป็นพุ่งไปชึบชึบ แล้วก็จะมีหลอด stack ด้วยเวลาเราวิ่งแบบว่าออกจากห่างศัตรูนะครับ ครบเวลาที่กำหนดเราก็จะล่องหนนะครับ แต่ว่าสมมติเราเข้าเข้าใกล้ศัตรูเนี่ยมันก็จะลดลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ศัตรูก็จะมองเห็นเรานะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมว่าอันตรายมากๆเลยนะ เวลาแบบเช็คพุ่มใช้เช็คพุ่มใช้เช็คอะไรได้นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับตัวนี้นะแล้วก็สีของ skill หรือว่าถ้า skill เนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ จะให้แบทแมนเป็นเอ่อเป็นสกินเนาะ แต่ผมว่าโอเคนะครับ ให้แบทแมนเป็นสกินนะครับ เพราะว่าเออมันก็อย่างที่บอกนะครับว่าสมมติถ้าแบทแมนเป็นฮีโร่เนี่ย เวลามันเอาไปทำสกินต่อมันทำยากนะครับ ถ้าสมมติให้เป็นฮีโร่ในเกม rov เป็นอย่างเงี้ย แล้วให้แบทแมนเป็นสกินเนี่ย จะได้มีสกินใหม่วนมาเรื่อยเหมือนพวกเกม Mobile Legends นะครับ ที่มีสกินใหม่ๆมาเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกินเซนไซย่าก็มีทันจิโร่ทันจิโร่นะครับ อนิเมะต่างๆนะมา collab เยอะแยะมากมายนะใครไม่เคยไม่เคยลองไปเล่นเนี่ยก็ลองไปดูก็ได้นะเพราะว่าแต่ว่า skin กิจกรรมในเกม Mobile Legends เนี่ยมันจะเข้าใจยากนิดนึงผมก็พยายามไปโหลดไปลองไปเล่นดูแล้วแต่ว่างงๆนิดหนึ่งนะแต่ว่า Mobile Legends เนี่ย collab เยอะจริงนะครับไปดูโอ้โหไม่มีหลายเกมมากนะครับมีหลายเกมมากจริง นะประมาณนี้สำหรับ skin นี้นะครับใครคิดเห็นยังไงคิดว่าสวยหรือเปล่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็สามารถมาคุยกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ไปมาดูกันเลยนะครับว่าเมื่อคืนใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจซาไม่ใช่สวัสดีคุณยออาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบครับแปลกใหม่ไม่ซ้ำนี้สวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับเอฟเฟกต์สวยสมราคานะครับไปสุ่มมาหกครั้งออก skin เอเตอร์ skin ออฟที่เลือกไปตั้งห้าครั้งนะครับเรียกว่าคุ้มมากๆนะครับโอ้โหหกครั้งสุ่มไปหกครั้งได้สอง skin เลยคุ้มเกินไปเปล่าสวัสดีคุณเอ็นนิวด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบกับคุ้มราคาครับสามสี่นี้มีคนว่าสวยนะครับคุณชลธานบอกว่าให้ห้าเต็มสิบนะครับลง rank แต่ละทีวัดดวงสุดนะครับเจอ carry ในทีมสามตัวบ่อยมากนะโดยเฉพาะเอลสูกับแวน ไอแวนเนี่ยคือแม่งตั้งแต่ patch ก่อนแล้วไปแม่งมาบ่อยมากเลยแล้วยิ่งปรับเป็น carry ล้วนๆแหละแม่งคนยิ่งเล่นเยอะเข้าใจปะมันไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับอืมนะครับแวนแต่ว่ามันตามมันโกงมันมันโกงแหละตัวมันน่ารำคาญมากนะครับตอนนี้ติด meta ฮีโร่ด้วยสุดยอด แต่ว่าเลือกซ้ำซ้ำตำแหน่งของอื่นนี่ก็ไม่ไหวนะนะครับผมอัปเดต patch แต่ยังวะ สวัสดีคุณเซเนโร่ด้วยนะครับให้แปดเต็มสิบครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับอ่ามันก้าราคาสามร้อยสิบเก้าปอนด์ราคากลางๆนะไม่แพงจนเกินไปแค่นา skin นี้ แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับอุ้ยให้เป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะช่วงนี้ ช่วงนี้รู้สึกว่า skin นี้น่าจะโอเคนะครับ คุณคมกิจให้แปดเต็มสิบนะครับคุณโจเซฟบอกว่าให้หกเต็มสิบผมว่า skin นี้ไม่สวยขนาดนั้นทำไมวันนี้ลงคลิปช้าจังพี่ตีสี่หลับแล้วนะครับมันไม่มีกิจกรรมไหนเล่นหรือเปล่านะครับเมื่อคืนผมเล่นเกม ROV ถึงตีสองอะผมเช็คดูอะ ถึงตีสองตีสามตีสี่เลยมั้ง ผมเล่น ROV แล้วผมก็แพ้ ตอนแรกอะมัน re-rank ถ้าสมมติเราได้สามเอ็ดดาวจะลงไปคอมอะไรวะคอมสามใช่ปะ ไอ้ชี่ผมเล่นกับพี่ผมพี่ผมแม่งตัดแต้มผมผมเลยยี่สิบเก้าดาว โอ้โห แม่ง เหลือยี่สิบเก้าดาวมันโคตรเซ็งอ่ะแล้วผมก็ลงมาเหลือคอมสี่ไอ้ชี่แม่ง จริงๆก็โทษพี่ผมไม่ได้หรอกแม่งมันต้องคือเมื่อคืนผมเจอทีมอะไรไม่รู้เว้ยมันมันจะ re-rank แล้วมาเจอทีมอะไรไม่รู้อ่ะทีมตรงข้ามแม่งเล่นโคตรเก่งเลยผมเล่นเอลสูลูกที่หยิบโจ๊กเกอร์ไปเนี่ยแม่งมันของมันเล่นเอเลนดอร์กับ เอเลนดอร์ใครวะเอเลนดอร์กับ แวน ผมหยิบเอลสูไปยิงต้มต้มต้ม damage ไม่พอเลยยิงไม่ทันนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครอยากจะเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจเตโกตี้ช็อปได้นะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะโปรโมทเยอะละเพราะว่าเหลืออีกสิบวัน นะครับก็โปรโมทดีกว่าถ้าใครอยากเติมเกมนะครับสามารถทักมาที่เพจเตโกตี้ช็อปได้เลยนะครับตอนนี้มียี่สิบแปดถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมดเจ็ดสิบหกคนแล้วนะครับสามารถทักมาเติมกันได้นะครับเติมเติมกันได้เลยนะครับเติมกันถึงผมวันนี้จะมีชื่อในงานสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่สิบเอ็ดหรือว่าซีซั่นที่จะถึงนี้นั่นเองนะตอนแรกผมเข้าใจผิดว่า Battle Pass มันจะเป็นแบบว่า skin ของซูก้าแต่ว่า skin ของซูก้ามาในรูปแบบของการแจกนะครับลืมไปเลยเหมือนกันนะครับไม่คิดไม่ฝันก็ตอนแรกเห็นโปรโมทนึกว่าเป็นของวอลพาร์นะครับสรุปไม่ใช่วอลพาร์จะเป็น skin ของเอ่อเฟนิกเรียมะ แล้วก็ ใครอีกคนหนึ่งว่าไฮเตะนะครับไฮเตะนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้นะเพราะว่าเขาโปรโมทมาแล้วนะประมาณนี้ใครดูจบพิมพ์มาด้วยสองหกนะครับแล้วก็ให้เต็มสิบให้คะแนน skin นี้เท่าไหร่นะ skin ของ kaine เนี่ยเต็มสิบไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เปลี่ยนแค่สีแต่ผมอยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่ามันสวยสำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับสวัสดีของตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วใครดูจบพิมพ์ด้วยสองหกนะครับแล้วก็หลายๆคอมเมนต์ว่าให้คะแนน skin ของ kaine เท่าไหร่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่ไม่ว่ายอดวิวจะเยอะยอดวิวจะน้อยยังไงทุกคนก็ดูคลิปผมจนจบนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คลิปแต่ละคลิปนะครับมียอดวิวพันสองพันสามพันนั่นเองนะครับก็เพราะว่ามีพวกคุณอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับสวัสดีของตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วพูดไปเรื่องแล้ว ไว้เจอกันภายในสองเจอกันนะผมบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้จะมีลงอีกสองคลิปไม่รู้จะมีกิจกรรมไหนใหม่หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ลงไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายเพราะว่าอีกอันนึงมันกำลังอัปเดตแพทอยู่เจอกันบ๊ายบาย